สวัสดีครับ วันนี้หุ้น Super มีอาการแปลกๆนะครับ อยู่ดีๆราคาก็พุ่งขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังจำราคาฟลอร์วันนั้นได้ไหมครับ หนึ่งบาทสี่สตางค์ หลังจากนั้นราคาก็ทิ้งดิ่งลงมาเรื่อยๆนะครับ วันที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับ วันนี้วอลุ่มน่าสนใจครับ ห้าร้อยกว่าล้าน มีการกระชากราคาขึ้นมา วอลุ่ม ห้าร้อยกว่าล้าน ช่วงภาคบ่ายประกอบกับเซ็ต กำลังผันผวนนะครับ แต่อยู่ดีๆ Super พุ่งขึ้นมา เกือบห้าช่องอะครับ ห้าช่อง เขียวสวนตลาดขึ้นมานะเนี่ย ตอนนี้ก็ยื้อกันอยู่นะครับ Offer เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ Bid อยู่ที่ เจ็ดสิบ สตางค์นะครับ ปริมาณ Bid ยังหนากว่า Offer นะครับ ต้องมาลุ้นว่าวันนี้จะทำเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า สังเกต วี เอ ตรงที่ หกสิบห้า สตางค์นะครับ สังเกตว่าเป็นแท่ง volume สูงๆ มีการรับไว้ไม่ให้หลุดราคานี้นะครับ ปริมาณการซื้อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามีการซื้อเยอะกว่าการขายนะครับ ตอนนี้ยังยื้อกันอยู่ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงขาลงนะครับ เทรนด์ของ Super เป็นการ rebound นะครับ ผมไม่ได้ชี้นำนะครับ อันนี้อัดมาเป็นกรณีศึกษานะครับ ไม่ได้ให้ใครมาเคาะซื้อเคาะขายนะครับ ตอนนี้มีไม้ซื้อ ไม้ใหญ่ๆก็แสนห้าเนาะถือว่ายังไม่ใหญ่มากนะครับถ้าเป็นไม้ละล้านอย่างเงี้ย แบบนั้นน่าสนใจครับ มีการเติม offer ฝั่งขวาให้ balance นะครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมเริ่มอัดอัดคลิปอะสังเกต offer ช่องเจ็ดสิบห้าสตางค์นี่อยู่ที่เก้าล้านนะครับ ตอนนี้ offer ฝั่งขวาก็อยู่ที่หลักสิบล้านเนาะ มีเคาะ อันนี้ผมจะอัดไปเรื่อยๆเวลาตอนนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาทีเราจะมาดูว่า พฤติกรรมของเขาเขาจะทำยังไงนะครับหลังจากที่ผมได้อัดคลิป Super ตอนที่ลงไปติดฟลอร์นะครับลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไป ไปตามดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ใส่ไว้ให้ด้วยก็ได้นะครับ ตอนนี้มีการ ยื้ออยู่นะครับเคาะขวา หุ้นจะขึ้นจะต้องมีการไล่ซื้อนะครับ อย่างที่เคย ทำคลิปสอนไปนะครับ จะต้องเคาะขวาแล้วก็มีการ เติมบิดยันราคาไว้นะครับ ไม้เล็กๆก็ สองพัน ห้าพัน อย่างนี้เนาะ อันนี้ไม่มีนัยยะนะครับไม้เล็กๆ เป็นการเคาะซื้อขายของรายย่อย ให้ดู วี เอ ร่วมด้วยนะครับ ถ้าดูจากคอม ก็จะดูกราฟด้วยนะครับ ถ้าหุ้นซิ่งๆก็ดูแบบรายนาทีเซ็ต ตอนนี้ติดลบ ลบไปห้าจุดเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผันผวนมากครับ อ้าว เมื่อกี้ยกโอ้โห เจ็ดสิบเอ็ดตังค์ย้ายมาฝั่งบิดแล้วนะครับ เมื่อกี้มีไม้ขายด้วยโอ้ไล่ราคาแล้วครับไล่แล้วครับ โอ้โหเมื่อกี้ แป๊บเดียวมีการยันแล้วครับ ที่เจ็ดสิบสองสตางค์ เติมบิดไหมครับ ไล่ซื้อที่เจ็ดสิบสามแล้วครับ ไล่ซื้อแล้วต้องเติมด้วยนะครับ หุ้นถึงจะขึ้นนะครับ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ข้อขวา โอ้ไม้ละล้านมาแล้วครับ เมื่อกี้ไม้ละล้านโอ้โห ไม้ละเจ็ดล้านห้า โอ้ยสุดยอดอย่างนี้ ยกแล้วนะครับเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามตังยกไปแล้ว ต้องยันนะครับ ถ้าหุ้นจะไปต้องยันนะครับ โอ้โห เมื่อกี้มันเกิดจิตวิทยานะครับ ถ้ามีการเคาะไม้ใหญ่ๆอย่างนั้นอะรายย่อยที่เฝ้าจออยู่หรือว่า ใครที่ DayTrade ก็จะตามนะครับตอนนี้มีทิ้งมั่ง ทิ้งมาไม้ละไม้ละล้านเหมือนกัน ยังไม่หลุดเจ็ดสิบสองนะครับ อันนี้เป็นกรณีศึกษานะครับ ไม่ได้ชี้นำนะครับ เมื่อกี้ จำได้ไหมครับเคาะที่เจ็ดสิบสามสตางค์ ไม้หนึ่ง เจ็ดล้านห้า ถือว่าใช้เงินเยอะนะครับ เฉพาะไม้นั้นก็ กี่บาทแล้วนั่นอะ ห้าล้านกว่าประมาณหกล้านกว่าบาทอะครับ ไม้เดียวอะครับ อย่างนี้ต้องมีการมั่นใจว่าหุ้นจะต้องขึ้นนะครับไม่งั้น เขาไม่กล้าเคาะอย่างนั้นหรอกครับ ไอ้ติ๊กเกอร์ เล็กๆนี่ รายย่อยนะครับ ห้าหมื่น ห้าพัน แปดพัน หกหมื่นอย่างเงี้ย ของรายย่อยครับ วอลุ่มตอนนี้ หกร้อยล้านแล้ว จากเมื่อกี้ห้าร้อยกว่าล้านเนาะ ตอนที่เราเริ่มอัดอัดคลิปอะครับ ค้างเลย ยังไม่ผ่านเจ็ดสิบสามสตางค์เนาะ สังเกต offer ที่เจ็ดสิบหกสตางค์เจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ มีปริมาณน้อยนะครับอย่างนี้ถือว่า แนวแนวต้านของ offer นี่อยู่ถึงแค่เจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับถ้าหุ้นจะวิ่งต่อนี่ จะต้องมีการเติม offer ให้ มีความสมดุลนะครับ ฝั่ง bid ถือว่าดีเลยครับ ฝั่ง bid ถือว่าหนาแน่นนะครับ ต้องยกแล้วก็ยันนะครับ ในการจะไล่ราคาให้ ราคาหุ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ Offer ยังไม่มีการเติมมานะครับ เจ็ดสิบหก ตังค์ เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ Volume หกร้อยสี่สิบสี่ ล้าน มีเคาะ เคาะขวานะครับ เริ่ม เริ่ม เริ่มหวดแล้วครับ ห้าแสน จำไม้เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ได้ไหมครับ เจ็ดล้านห้านะ ไม้นั้นใหญ่มาก เขาอาจจะเคาะนำแล้วก็เอามาขวางรินขายก็ได้นะครับ เราต้องสังเกตด้วยนะครับ ถ้าหุ้นไม่ไปเขาอาจจะรินขายก็ได้ Bid Offer นี่เป็นศาสตร์และศิลป์นะครับ มันตีความได้หลายแบบ ยกแล้วครับ โอ้โห ไม้นี้ สองล้านห้า มีขายใส่ครับ จะยันหรือเปล่าครับ ถ้า ถ้าจะไปต่อต้องเติมบิดนะครับ ต้องเติมบิด อ่า มี มีเติมบิดครับ เติมบิดยันไว้ มีขายใส่นะครับ อาจจะมี Ceiling ด้วยเนี่ย ทรงเนี้ย เจ็ดสิบสาม สังเกต วี เอ พีคขึ้นมาเป็นอันดับสองอะครับ ถือว่าเป็นแนวเลยนะครับ เป็นแนวรับเลยนะเนี่ย มีเคาะ เจ็ดสิบสี่ ไม้เล็กครับ อันนี้ สังเกต เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหก ตังค์ เจ็ดสิบเจ็ด สตังค์ Offer ยังน้อยนะครับ ยังไม่ได้วาง Offer หลัก สิบ ล้าน เจ็ดสิบสี่ ตังค์ ยังอยู่ที่ ลบห้าเนาะ ตอนนี้ก็ สามโมงสี่สิบแปดนาที อ่ามีเคาะขวาครับ ไม้ละล้าน วอลุ่มเพิ่มขึ้นมาเป็นเจ็ดร้อยแล้วครับ เจ็ดร้อยล้าน ตอนนี้ ต่างชาติก็ ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ จะขายต่อหรือว่าจะกลับมาซื้อก็ต้องติดตามกันต่อไป ฝั่งบิด เจ็ดสิบสาม สตางค์นี่มีการยันไว้สมดุลดีนะครับ ฝั่งบิดถือว่าโอเคครับ มีเคาะขวา ถือว่ามีแรงซื้อเข้ามานะครับ มีโฟลว์ต่อเนื่อง อันนี้เกิดจาก รายใหญ่แล้วก็มีทั้ง นักลงทุนที่เป็น DayTrade ให้ความสนใจนะครับ ทำให้มีโฟลว์ต่อเนื่องเข้ามา หุ้นอย่างนี้ติด Top Gainer นะครับ ยิ่งทำให้คนสนใจในรายวันนะครับ สังเกต วี เอ เจ็ดสิบสาม ตังค์ขึ้นมา เคาะเข้ามาเรื่อยๆเนาะ วอลุ่มตลาด สามหมื่นสองพัน หกร้อยยี่สิบสี่ ล้านนะครับ มีโยนซ้ายแล้วก็ ยังมีการยันบิดไว้นะครับ เมื่อกี้สังเกต อ้า มีเคาะขวา เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ยังไม่มีการเติม offer นะครับ วันนี้ถือว่า flow ของ Super นี่ volume มาได้ดีมากเลยครับ บวก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Bid ตอนนี้ถือว่า หนาครับ ยกแล้วครับ เติม bid ที่ เจ็ดสิบแปด สตางค์ แป๊บเดียวยกเลยครับ หุ้นแบบนี้มันไวครับ ต้องมองให้ทัน อันนี้ผมอัดไว้เผื่อที่ใครสนใจศึกษาเรื่องของ Bid Offer หรือการไล่ราคา การทิ้งหุ้น จะได้ นำไปแบบ เอามาย้อนดูนะครับ มาศึกษาดูว่า เขามีการทำยังไง จะได้รู้ทันนะครับ ผมไม่ได้ชี้นำ ให้ซื้อให้ขายนะครับ เอาเป็นกรณีศึกษาเนาะ กว่าล้านเนาะ ใช้ volume อีกสัก สามสี่ร้อยล้านนี่ น่าจะทำให้ ceiling ได้เลยครับ เหลืออีกแค่หกนาที หกนาทีสุดท้าย ตลาดหุ้นไม่มีทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ก็ยังยื้ออยู่นะครับ ยื้อกันอยู่ เอ้า มีหวดแล้วครับ ยังเป็น ticker เล็กๆอยู่นะครับ ต้องดูหลายๆอย่างประกอบ ticker volume Bid Offer กราฟ flow ของตลาด volume รายวัน หลายๆอย่างครับ แนวรับแนวต้าน แนวรับ แนวต้านในกราฟ แนวรับแนวต้านใน หน้า Bid Offer อีกแค่สองช่อง จะมีโฟลว์เข้ามาหรือเปล่า ฝั่งบิด สามสิบเอ็ด ล้าน ถือว่ากำลังดีเนาะ เอ้ายกแล้วครับ โอ้โห ยกไวมาก เมื่อกี้มีการหวดหรือว่ายกออก volume อาจจะยกออกก็ได้แล้วเนี่ย ยันแล้ว ดู volume โอ้โห หนึ่งพันสองร้อยล้าน ไวมากเมื่อกี้ ต้องไปย้อนดูนะครับ ผมถึงต้องมาอัดอย่างเงี้ยครับ บางทีเรามองไม่ทัน อีกแค่ช่องเดียวครับ Offer ขวางที่ แปดสิบเอ็ด สตางค์ แปดสิบสี่ ล้าน มีเคาะ ไม้ละล้าน อันนี้ถือว่ามั่นใจมาก ไม้ละล้านนี่ตีคิดเป็นเงินก็แปดแสนเอ็ดแล้วครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ อีกนิดเดียว เคาะแล้วก็ต้องยันนะครับ ยัน bid รับซื้อเพื่อที่จะทำให้หุ้นค้างอยู่ที่ ceiling นะครับ อีกแค่สองนาที ดูดูซิว่าจะทำ ceiling หรือเปล่าสองนาทีสุดท้ายอะ อารมณ์ตอนนี้แบบ เหมือนลุ้นบอลนะครับ ผมไม่ได้มีหุ้นนะครับ ผมแค่ อัดไว้ให้คนที่ชอบ การดู Bid Offer นะครับ ได้ศึกษา ยันรับที่ แปดสิบ ตังค์ห้าสิบ กว่าล้าน ถือว่าดีครับ เคาะแล้วครับ ไล่ซื้อละ ยกไหมครับ ยกไหม หายไปยี่สิบกว่าล้านเมื่อกี้ โอ้โห หมด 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 ใช้เงินเยอะนะครับ ในการจะทำหุ้นให้ ceiling อ่ะ โอ้โห หมดแล้วครับ สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาที นาทีสุดท้าย โอ้โห อารมณ์เหมือนนาทีสุดท้ายเตะเข้าโกลพอดีอะ อารมณ์นั้นเลยอะ มีการยันด้วย ยันบิด มันสุดยอด อย่างเงี้ย Volume buy หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เซ็ตโอ้โห เผลอแป๊บเดียว บวก เก้าจุดสี่ จุด ตอนนี้เข้าสู่ช่วง Project Close นะครับ ก็ดูทรงก็น่าจะ Ceiling ตรงนี้แหละครับ ค้างที่ Ceiling นี่แหละ แปดสิบเอ็ด สตางค์เนาะ ผม จะให้ดู ตรงที่ เอ ที ซี เนาะ เดี๋ยวมาเช็คตอนท้ายอีกทีหนึ่ง ใช้ volume ไป หนึ่งพันสามร้อย ล้าน สุดยอดมีการ ผมอัดตั้งแต่ เจ็ดสิบสอง สตางค์อะครับ ไล่ขึ้นมา จน ceiling อะ เปิดบ่าย หกสิบห้า สตางค์แล้วก็มีการไล่หลังจาก บ่ายสามกว่าๆกระชากราคาขึ้นมา โอ้โห คือ ทรงแล้ว ceiling อ่ะ มีโอกาส ceiling โปรเจกต์ ราคาก็ volume อยู่ที่ สิบเก้า ล้าน ราคา แปดสิบเอ็ด สตางค์เนาะ ก็คงจะปิดตรงเนี้ย ปิดที่ ceiling นี่แหละครับ ปิดที่ ceiling นะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ